เอาละครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผม GOLF TV นะครับผม วันนี้ผมก็มาอยู่กับเกม Hay Day นะครับผมหลังจากหายไปนานมาก สำหรับเพื่อนๆที่เล่นเกม Hay Day นะฮะว่า มีของอาจจะแบบ มีของ มากเกินไปหรือว่าแบบน็อตยาวมากเกินไปไม่มี มันอัพไม่ได้นะผมประมาณนี้นะฮะผม ก็มันขาดไม้คู่กับกล่องตะปูนะฮะ อย่างนี้เพื่อนๆก็คลังเต็มกันเยอะแยะมากมายนะผมเพื่อนๆที่ยังไม่รู้นะว่า มันสามารถไปแลกกับเพื่อนได้นะฮะ วันนี้ผมก็จะพาไปแลกนะฮะ แลกของที่เราต้องการนะฮะผมหรือว่า เรามีน็อตยาวมากเกินไปหรือว่ามี อะไรมากเกินไปที่เราไม่ต้องการนะผมที่เราอยากได้ของที่เราจะมาส่งรถ หรือว่าเอามาใช้ใน ส่วนของภารกิจแข่งม้าหรือว่าอะไรของต่างๆของเราในเกมนะฮะ ที่เพื่อนๆไม่ต้องการก็สามารถไปแลกเปลี่ยนได้นะฮะ วันนี้ผมก็จะพามาแลกเปลี่ยนในเกม Hay Day นะฮะว่า เขาแลกกันยังไงนะฮะผม มันก็จะมีเป็นกลุ่มของHay Day ที่คนไทยเขาสร้างมานะว่า ก็มีหลายกลุ่มมากๆเลยนะเพื่อนๆก็สามารถเข้าไป search หาชื่อกลุ่มไว้เดี๋ยวผมอาจจะบอกชื่อกลุ่มตัวนี้นะฮะ ที่ผมอยู่ติดตามอยู่นานมากๆแล้วแหละ แล้วก็ในการแลกเขาไม่มีการเกรียนกันแน่นอนนะครับผม เพราะว่าในเกม Hay Day นี้ส่วนมากจะเป็นสังคมของผู้ใหญ่ อายุ ประมาณกลางๆขึ้นนะครับผม เพราะว่าเกมนี้เด็กเขาไม่ค่อยชอบกันไงก็จะมีในส่วนเด็กของผู้หญิงเป็นบางส่วนนะฮะแต่ว่า ลักษณะเขาไม่เกรียนกันแน่นอนนะครับผม บางครั้งการเล่นแข่งม้ากันนี้อาจจะไม่รู้จักกันด้วยซ้ำนะครับผมอาจจะแบบ อยู่บ้านเดียวกันแคนเดียวกันแบบบ้านแข่งม้าเดียวกันเขาอาจจะ ไปหากันก็มีนะผมหรือว่าอาจจะเป็นไปทานข้าวด้วยกันก็มีเหมือน เป็นสังคมเล็กๆนะครับผมในเกม Hay Day นะแล้วก็ ในการพูดคุยก็ต้องมีกลุ่มนะครับผมเป็นกลุ่มของ Hay Day สามารถแลกของได้เยอะแยะมากมายนะผมไม่ว่าจะเป็น เงินเหรียญ เหรียญทองของเราก็สามารถแลกได้นะเดี๋ยว คลิปหน้าหรือว่า ผมมีเวลาเดี๋ยวผมจะทำคลิปแลกเหรียญให้ดูนะว่าในการโพสต์แลกเหรียญแล้วเขาใช้อะไรบ้างในการแลกเหรียญทองนะฮะ อันดับแรกเพื่อนๆก็เข้ามาในกลุ่มก่อนนะครับผม ก็ นี่นะครับผมชื่อกลุ่มนะครับผม นี่คือชื่อกลุ่ม ผมก็ได้เข้าร่วมแล้วแหละ แล้ว ก็สมาชิกก็ประมาณ 30,000 กว่าเยอะอยู่นะครับผมกลุ่มนี้ ตัวนี้คือบัสนะครับผม30แลกเลื่อย90นะฮะ ก็มีคนมาแสดงความคิดเห็นเยอะแยะนะครับผม เขาก็บอกจะแลกเราก็สามารถทักแชทเข้าไปได้นะครับผมแล้วก็แอดเกมกันไปนะครับผม เขาก็มี อะไรเยอะแยะมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นครีม50แลกไม้ยาว10ปลา40แลกเทปกาว10 2ชุดอะไรแล้วแต่เพื่อนๆบางครั้งเขาก็แจกของกันนะฮะผม ในช่วงวันเกิดหรือว่าอะไรเขาก็ สามารถแจกของได้ถ้าเพื่อนๆเป็นเพื่อนกับเขานะนี่เขาบอกแอด เขาก็แอดให้แอดไปด้วยนะครับผม ก็เหมือนครอบครัวหรือว่าสังคมเล็กๆนะฮะผมก็ เขาไม่เกรียนกันแน่นอนนะครับผมก็มีการแจกของกันเยอะแยะนะฮะ อันดับแรกเราก็เข้ามาโพสต์ก่อน อันดับแรกนะเพื่อนๆก็ต้อง เข้ามาเป็นสมาชิกกลุ่มเลยนะครับผมก็พิมพ์ชื่อประมาณนี้เลยนะครับผมที่ผมวงกลมไว้ให้นะฮะ ก็เพื่อนๆเข้ามาแล้วก็ สามารถโพสต์ได้เลยนะครับผม ผมจะโพสต์ เอาน็อตสั้นเนาะ น็อตสั้น10แลกอะไรล่ะ กุ้ง กุ้งก็25นะครับผม ก็ โพสต์ทิ้งไว้นะฮะผม สักพักนะฮะ ก็จะมีคนมาคอมเมนต์นะฮะผม ว่าแลกนะเราค่อยทักแชทเข้าไปนะฮะแล้วก็คุยกันสนทนากันแล้วก็ แล้วแต่ใครจะไปบ้านใครก่อนนะฮะแต่ว่าไม่ส่วนมากไม่ค่อยเกรียนกันนะ เพราะว่า คนที่เขาเล่นเนี่ยเขาเป็นผู้ใหญ่กันนะผม เดี๋ยวผมเอาพื้นหลังสักหน่อยนะฮะ ให้ดูเด่นๆหน่อย สีเหลืองก็แล้วกันนะฮะ ทิ้งไว้ก่อนนะฮะเดี๋ยวผมกลับมานะฮะ หลังจากผมโพสต์ไปเมื่อสักครู่นะฮะก็มีคนมาคอมเมนต์แรกแล้วนะครับผม แค่ผมโพสต์ไปเมื่อสักครู่ยังไม่ถึงนาทีเลยนะฮะ ที่ผมคิดว่ามันจะนานนะฮะ มีคนมาคอมเมนต์แล้วนะฮะว่าแลกนะฮะผมเราก็จิ้มเข้าไป แล้วก็ส่งข้อความไปหาเขานะส่วนมากจะเป็นผู้ใหญ่เล่นนะฮะเขาไม่เกรียนกันแน่นอนนะฮะ แล้วก็แลกไปเลยนะฮะ ไม่ใช่สิ สวัสดีก่อนนะครับผมสวัสดีครับ แลกของครับ เราสามารถแชทไปได้ทันทีเลยนะครับผม แล้วแต่เพื่อนๆตัวนี้เขาตั้งกฎไว้ค่าคนไม่ตอบภายใน กี่นาทีนะฮะแล้วก็ สามารถแลกคอมเมนต์ที่2ได้เลยนะฮะ ไม่ใช่ว่าเขาไม่มีกฎนะเพราะว่าต้องไปอ่านหน้ากลุ่มด้วยว่าเขามีกฎด้วย ว่าไม่ให้เราทำอะไรไม่ให้โพสต์อะไร เพื่อนๆก็ต้องไปอ่านด้วยนะ โอเคเขาจ้ามาแล้วนะครับผมเขาจะขอไอ้นั่นเรานะขอแท็กค่ะ เพื่อนๆก็ เอาแท็กของเราไปให้เขานะครับผมเดี๋ยวผมมีป่ะล่ะ เพื่อนๆก็ต้องแคปไว้นะครับผมเป็นแท็กของเรานะฮะ แท็กของเราเพื่อนๆก็จะรู้อยู่เนาะ แท็กของเราอ่ะที่ว่าเรา add เพื่อนน่ะเขาจะแท็กเรามานะครับผม แล้วก็ ออกเข้าเกมก่อนนะฮะ กลับมาที่เกมของเรานะฮะ โพสต์แค่แป๊บเดียวก็มีคนมาแลกแล้วนะครับผมส่วนมากเขาต้องการพวกที่เอาไปอัพลงนากับอัพยุ้งฉางนะฮะ พวกนี้ จะโพสต์แล้วก็ได้แลกง่ายมากๆนะฮะ อัตราการแลกเพื่อนๆก็ต้องศึกษาดูก่อนนะว่าเขาแลกกันยังไงนะว่าอะไรมากอะไรน้อยเท่าไหร่เท่าไหร่นะ เพื่อนๆก็ไปดูในโพสต์เขา เขาจะเฉลี่ยมาให้แล้วนะฮะเราไม่จำเป็นต้องแบบ กลัวว่าไม่คุ้มนะฮะผม สักพักหนึ่งเราส่งไปแล้วเขาจะแอดกลับมานะฮะ เราก็ลองรอรับแอดก่อนเดี๋ยวผมขอแลกอันนี้ก่อนเผื่อได้ช้างนะฮะ โอเค ก็ ว่าเขาแชทมามันมีอะไรบ้างนะฮะก็ว่าเคครับแป๊บนะสายเข้า นี่คือเขาอาจจะมีคนโทรมาหรือเปล่านะฮะ เดี๋ยวผมรอสักครู่ก่อนเดี๋ยวผมรอเอานี่ ไปรษณีย์มาส่งของผมก่อน เสียงเกมไม่มีนะครับผมเพราะว่าผมต่อตรงไมค์กับโทรศัพท์เลย เสียงในเกมไม่มีนะ <laughs> ผมจะเปิดดูได้ของอะไรบ้าง ปั๊บ ลูกโป่งนะฮะ เขาก็ได้แอดมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม นี่นะครับผมสิ่งที่เราส่งไปให้เขานี่คือID แอดของเรานะ เวล57แล้วก็กดรับไปเลยนะครับผม แล้วก็ไปคุยกับเขาก่อน จ้า จ้าก่อนนะฮะ มาบ้านพี่ก่อนเลยเห็นไหมเขาจะชวนไปบ้านเขาก่อนเลยนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่ คลังทุกคนจะเต็มนะฮะ ผมจะไปบ้านเขาก่อนเวล57ใช่ป่ะ เราก็เลื่อนลงมานะฮะว่าหา เราต้องจำนะ จำว่าเขาเวลเท่าไหร่นะครับเราถึงจะค้นหาง่ายนะ นี่ฮะผม เข้าไป หลังจากเข้ามาแล้วก็กดไปที่บ้านเขานะฮะ เขาก็จะวางกุ้งให้ประมาณนี้นะครับผม25 ตัว โอเค เราก็ได้มา25 ตัว แล้วก็กลับไปบ้านเรานะฮะ พอเรามาถึงบ้านเราก็วางให้เขานะฮะ การให้สัญลักษณ์กันก่อนก็คือ วางข้าวก่อนนะฮะ เพื่อเขาจะได้รู้ว่า เรา เข้ามาแล้วนะฮะแล้วก็ จะได้รู้ว่าเป็นเขาด้วยนะฮะเพราะว่านี่คือชื่อของเขานะ เราก็สามารถวางให้เขาได้เลยนะฮะ น็อต10 อันนะผมวางไปเลย เขาได้ซื้อไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วก็เรียบร้อยนะฮะ ก็ไปพิมพ์คำสุดท้ายกันก่อนคือ ขอบคุณนะฮะอย่าลืมนะว่าต้อง มีมารยาทแล้วก็ในการแลกของนะในครั้งต่อไปเขาอาจจะทักมาหาเราเลยก็ได้นะฮะ ขอบคุณครับนะครับผม เรียบร้อยนะครับผมในการ แลกของนะฮะว่าเขาไม่เกรียนกันแน่นอน เพราะว่ามันมีแต่ผู้ใหญ่เล่นเด็กส่วนมากจะไม่ค่อยเล่นนะฮะเกมพวกนี้ เขาอาจจะไปเล่น Free Fire หรือว่าเล่นเกมที่ต่อสู้นะฮะเพราะว่าส่วนผู้ใหญ่ ไม่มีเกรียนนะฮะ ก็มันมีหลายกลุ่มนะฮะผมก็ที่ผมแนะนำก็จะเป็นกลุ่มนี้ที่ผมยกเข้ามานะฮะว่า ผมก็อยู่ในกลุ่มนี้นานแล้วแหละ เพื่อนๆก็สามารถกดมาดูตรงเวลเรานะฮะว่า แล้วก็ มาดูอันที่2ใน1วันเราสามารถ เขาปรับปรุงใหม่นะเขาแก้ไขใหม่ใน1วันเราสามารถซื้อ ไอ้พวกที่อัพคลัง อัพโรงนาอัพยุ้งฉางหรือว่าขยายที่ ได้แค่80 ชิ้นต่อวันนะครับผม ซื้อเกินจากนี้ก็ไม่สามารถ กดซื้อได้แล้วนะครับเพราะว่า เขาตั้งมาให้การ ขาย มันจะมีคนเป็นบางกลุ่มที่เขาขายของนอกเกมก็คือแบบฟาร์ม พวกอัพคลังพวกขยายที่มาขายเป็นเงินจริงนะฮะ เขาก็เลยระบบเขาก็เลยป้องกันมาอย่างนี้นะฮะแต่ว่า ก็อีกประมาณ 19 ชั่วโมงผมจะซื้อได้อีกทีนึงนะ พยายามดูก่อนนะก่อนไปแลกอ่ะเดี๋ยว ซื้อไม่ได้นะฮะ คือมันนับรวมกันนะกับขยายที่กับอะไรทุกอย่างที่เป็นของอัพหรือว่าของขยาย มันจะรวมกันหมด ในการแลกก็ไม่ยากนะครับแค่โพสต์ แลกไปเขาก็มาคอมเมนต์แล้วก็ทักไป เขาก็จะขอของเราหรือว่าเขาจะอาจจะบางครั้งเขาอาจจะส่งมา ให้เราแอดไปเองนะฮะแล้วก็แอดไปเขาก็จะรับ ผมก็จะมาบอกชื่อกลุ่มอีกทีนะครับผม ไม่ใช่กลุ่มของผมนะแต่ว่าเป็นกลุ่มที่ผม ใช้อยู่ประจำ เป็นชื่อกลุ่มนี้นะครับผม ไม่ใช่กลุ่มของผมนะแต่ว่าผมก็ โปรโมทกลุ่มให้เขาก็แล้วนะฮะผม <laughs> ถือว่า ดีนะครับผมกลุ่มนี้นะฮะ ที่ผมโพสต์ไปเมื่อกี้ผมก็สามารถลบทิ้งได้เลยถ้าเราไม่ต้องการจะแลกอีกแล้วนะฮะ เขาจะแลกกี่ชุดเราก็บอกเขานะว่า1ชุด2ชุด3ชุดนะฮะ เห็นไหมบางคนเขาก็บอกว่ามี2ชุด3ชุดนะฮะ หรือว่าเพื่อนๆต้องการอะไรเพื่อนๆก็สามารถเลื่อนลงมาได้นะ เลื่อนลงมาได้เลยนะครับ บางอันก็ยังไม่มีคอมเมนต์นะครับผม ก็ดูด้วยว่าขวาน60แลกเลื่อย50อย่างเงี้ย3ชุดนะเพื่อนๆก็ต้องศึกษาดูว่าเขาแลกกันยังไงนะ ว่าค่าอะไรเป็นค่าอะไร น็อตยาวเท่าไหร่แลกอันนี้ได้เท่าไหร่นะครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าถ้าถึง10 ไลค์นะครับผมจะมาทำแลกเหรียญทองให้ดูนะครับผมในคลิปหน้านะครับผมถ้าชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามด้วย